สวัสดีครับผมตั้มไผ่ซางหม่นนะครับ นี่วันนี้เราก็นำกิ่งพันธุ์มา อ่า ลงถุงดำกันนะครับ การลงกิ่งพันธุ์อ่ะ ง่ายกว่าการลงถุงดำนะครับ นี่ <coughs> การนำกิ่งพันธุ์ลงจากต้นนะครับ อ่า คนงานผมจะได้ตกอยู่วันละห้าร้อยถึงหนึ่งพันนะครับ แต่ถ้าในการใส่เอานำมาใส่ถุงดำนะครับ จะได้แค่วันละคนละสองร้อยต้นนะครับ นี่นะครับ การลงถุงดำไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เราต้องทำอ่า เราต้องนำมาลงเอากิ่งพันธุ์มาลงในถุงดำให้แน่นนะครับ ไม่เช่นนั้นอ่ะรากเขาจะเดินไม่สะดวกนะครับ นี่ นะครับ สังเกตที่ใบครับ ใบยังสดชื่นอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ เต็มที่เลยครับ วันหนึ่งคนละสองร้อยต้น โอ้โห นะครับ นี่ครับ ใบยังสดชื่นอยู่เลยนะครับ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะครับ ราชบุรีนะครับ นี่ ต้องยัดให้แน่นนะครับ กว่าจะได้แต่ละต้นนะครับเนี่ย ลองทำมาแล้วครับ วันหนึ่ง โอ้โห ไม่คุ้มค่าหมอเลยครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ